ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ต่างพากันฮือฮาเมื่อพบว่าลูกวัวกำพร้าเพศเมียตัวหนึ่งมีลักษณะนิสัยแตกต่างจากลูกวัวที่เคยพบเห็นทั่วๆไป ทั้งมีความแสนรู้ ขี้อ้อน ชอบกินขนม ชอบกินนมจากขวด และชอบเดินตามเจ้าของไปยังสถานที่ต่างๆ เป็นที่รักใคร่แก่ผู้พบเห็น จึงเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ที่บริเวณลานบ้านของนายบรรเจิด ครองศักดิ์ อายุ 57 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 123 บ้านซับเปิบ หมู่ที่ 6 ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ พบว่ามีประชาชนให้ความสนใจ พากันเดินทางมาดูลูกวัวกำพร้าเพศเมียสีน้ำตาล อายุราว 2 เดือน ซึ่งทางเจ้าของตั้งชื่อให้ว่าเจ้าทองคูณ กำลังเดินเล่นไปมาอยู่รอบบริเวณบ้าน พร้อมทั้งกินขนมกินนมจากขวดที่มีชาวบ้านนำมาป้อนด้วยความคุ้นเคยและน่าเอ็นดูเป็นอย่างมาก ผิดแปลกจากอุปนิสัยของวัวทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด โดยนายบรรเจิด ครองศักดิ์ พร้อมด้วยนางสาคร ครองศักดิ์ อายุ 50 ปี เจ้าของวัวแสนรู้เปิดเผยว่า เดิมทีญาติของตนได้เลี้ยงแม่วัวพันธุ์บราหมัน ซึ่งได้ตั้งท้องใกล้คลอด ช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายน 2559 แม่วัวท้องแก่ก็ได้คลอดลูกวัวตัวดังกล่าว ในที่สุดเป็นวัวเพศเมีย แต่เคราะห์ร้ายแม่วัวเกิดอาการมดลูกไหลออกมาด้านนอก และมีอาการไม่ค่อยดี ญาติของตนจึงได้ไปตามเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอวังโป่ง มาทำการช่วยเหลือ แต่ก็ไม่สามารถช่วยแม่วัวได้ จนเสียชีวิตในที่สุด ส่งผลทำให้ลูกวัวต้องกำพร้าแม่ โดยขณะนั้นญาติของตนไม่มีเวลาดูแลเลี้ยงดู จึงเสนอให้ตนและภรรยานำลูกวัวมาเลี้ยงแทน เนื่องด้วยความสงสารลูกวัวกำพร้า ตนจึงได้นำมาเลี้ยงไว้ที่บ้านด้วยความรักเสมือนลูก เสมือนคนในครอบครัว โดยช่วงแรกได้ซื้อนมวัวแดงจากร้านค้าแถวบ้าน มาให้ลูกวัวดูดกินแต่ละวัน พบว่าไม่เพียงพอ และมีต้นทุนสูง ประกอบกับลูกวัวไม่ยอมกินฟางแห้ง และหญ้าใบเขียว ตนจึงไปปรึกษานายวิกร วรทน ปศุสัตว์อำเภอวังโป่ง ได้ให้คำแนะนำใช้นมผงชนิดถุงอีซีแลค ลักษณะผงสีเหลืองอ่อน ใช้สำหรับลูกโคอายุ 2-10 สัปดาห์ มาชงให้ลูกวัวดูดกินทดแทน วันละ 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาละ 6 ลิตร คือช่วงเช้า ช่วงเที่ยง และช่วงเย็น รวมวันละ 18 ลิตร ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่าย เหลือเฉลี่ยเดือนละ 3,000 บาท พร้อมทั้งเลี้ยงแบบปล่อยให้เดินเล่นไปทั่วบริเวณบ้านอย่างเป็นอิสระ จนเกิดความคุ้นเคยต่อผู้คน โดยเพื่อนบ้านที่เข้ามาดูต่างก็นำขนมติดไม้ติดมือมาให้กินไม่ขาด และหยอกล้อด้วยความน่าเอ็นดูเป็นประจำทุกวัน ส่วนพฤติกรรมที่เจ้าทองคูณชอบกระโดดหรือชอบวิ่งตามเจ้าของ และเข้ามาคลอเคลียกับผู้คนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามีความคุ้นเคยกับคนมาตั้งแต่แรกคลอด ประกอบกับที่บ้านจะมีญาติพี่น้องตลอดจนผู้ที่ทราบข่าว เข้ามาเยี่ยมชมบ่อยๆ จนทำให้เจ้าทองคูณมีนิสัยที่เชื่องมาก ยอมให้ทุกคนได้เล่นได้หยอก และถ่ายรูปคู่ได้อย่างสนุกสนาน